น้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำขึ้นปฐมบันเทิงศิลป์ครั้งแรกไม่คาดคิดนะคะว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
อืม
บ่คาดคิดเป็นเรื่องที่บ่คาดคิดมากๆ
ค่ะ ไม่คาดคิดเลย
ไม่คาดคิดแบบโอ้ยเกินคาดนะถือว่าเกินคาดนะขึ้นแบบครั้งแรกเลยเนาะสำหรับน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำในปัจจุบันสาวเนยก็ไปเห็นอยู่ก็ต้องแบบบอกเลยว่าโอ้ในชุดแดง
ค่ะ แม่น อืม สวยสง่านางพญามาก
เปิดตัวมาด้วยเพลงใหม่ล่าสุดเนาะก็สมิธเคสหัก
ค่ะ แม่น แล้วคือแบบโอ้ยพี่น้องคะเบิ่งแต่ละรูปแต่ละลุคที่น้องถ่ายลงคือแบบ
เออ โอ้พี่น้อง
สวยจริงๆ แล้วกลับมาใส่ชุดเพชรในรอบกี่ปีเนี่ยพี่น้องคะ
เออชุดเพชรขึ้นเวทีหมอลำ
อ่าดูสิสวยมากแบบดูไม่เบื่อ
แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็คือแบบ
อืม
มาไล่หล่นข้อได้จังใด
ค่ะ
ย้อนภาพเลยพี่น้องแบบ
อืม
คิดภาพย้อนภาพตอนน้องสมัยน้องเป็นนางเอกที่ได้หมอแบบเนี้ย
อืม
อยู่หน้าเวทีอ่ะ
ค่ะ
มันเหมือนภาพเก่าๆมันย้อนกลับมาในหัวเลย
ใช่ รู้มาลัยเยอะมากๆเลยเนาะ
เออ หลาย
ค่ะ เพราะว่ายูกิเพชรประกายทองคำเนาะก็คือ โชว์ชุดหน้าผมประดับเอียงก็คือเต็ม
เต็มยศค่ะ
หน้าผมเนาะเต็มมากๆอลังการมากๆอยู่ปฐมบันเทิงศิลป์คณะวงปฐมบันเทิงศิลป์ครั้งแรกในโทนแดงก็คือที่ให้ดูไปคือชุดร้อนแรงมาก
ใช่ค่ะชุด สีแดง
เพราะว่าฉลองงานนาคบวชก็คืองานบวชนั่นแหละ
นายห้างอะไรเพิ่นได้จ้างมาแล้วเพิ่นก็ได้เอาน้องยูกินี่ขึ้
ค่ะ อืม
นได้เป็นแบบรับเชิญหน่อยๆซะ
ค่ะ
เออ
โอ้โห สุดอะพี่น้องขาแบบ
จักสิว่าอิหยัง
จะสิว่าจังใดพี่น้องเรา
คือ ตอนนั้นไปเห็นคือการคลิปที่น้องแบบขึ้นลิฟต์เขาเอิ้นลิฟต์บ่ขึ้นมานะคะ
อืม ค่ะ
แล้วร้องเพลงเกาะสมิธคิดหัก
อืม
นางพญาแบบจริงๆเออแต่ด้วยที่ว่าแบบเห็นพอเห็นแล้วเป็นสาวแฮงใส่ชุดนี้นี่แบบลืมอายุไปเลยแล้วก็ลืมบุคลิกต่างๆของน้อง
ดูแบบสง่าเนาะ ค่ะ อืม
ไปอ่านคอมเมนต์นำคอมเมนต์ในคลิปที่สาวเนยไปอ่านไปเห็นนะคะ
ค่ะ
ยูกิก็คือแบบอู้น้องแบบเหมาะสมมาก
อืม
ย้อนภาพคือสาวเนยบอกอะไรแบบบางคนก็คิดพ้อในตอนนั้นแล้วบางคนก็บอกว่ายูกิเหมาะสมกับการเป็นหมอลำที่สุดอันนี้ก็อยากแยกแยะด้วยเนาะว่าอาชีพที่น้องเฮ็ดปัจจุบันนี้ก็คือมันเป็นทางเลือกของน้องน้องเลือกทางนี้แล้วแต่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
วันนั้นที่ไปใส่ชุดเพชรก็น่าจะเป็นการแบบขึ้นหมอลำก็อยากย้อนกลับมาใส่ชุดเพชรอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
กระแสก็ดี
แมนแต่ละลุคคือกระแสให้การตอบรับดีดีมากเนาะแล้วแต่ละคนก็มาคอมเมนต์นี่ค่ะนางเอกหมอลำดวงใจคนแรกคนแรกในดวงใจคำว่านางเอกต้องสวยร้องเก่งรำเก่งเจตนาพาทีเก่งหุ่นดีบุคลิกเหมาะสมการเดินการนั่งยิ้มไหว้
เออ ค่ะ อืม
ก็คือยูกิมีครบ
ยูกิมีครบทุกอย่างในการเป็นนางเอกหมอลำ
อืม ค่ะ
เออค่ะพี่น้องเนี่ย
ป๊าดพี่น้องคะรูปนี้
<laughs> นางพญาอีหลีอันนี้บ่ได้เว้าเล่น
อุ้ยสวยมากนะ
บ่แม่นแต่ คือบ่แม่นแต่สาวเนยคิดสาวเนยไปอ่านคอมเมนต์ว่าคิดคือกันตัวนี้ว่าแบบ
อืม ค่ะ
ทำไมดูลุคนางพญาจังใส่ชุดนี้
เออ
ด้วยอายุน้องที่โตขึ้นด้วยแหละ
ค่ะ
อาจจะแบบคนละบุคลิกกับตอนนั้นที่ใส่แต่ว่า
อืม
จั่งใดก็ดูดีอะ
อืม แล้วคนก็โอ้ย
เออ
มีดราม่าจนได้พี่น้องค่ะ
นั่น <laughs> มันก็มีแหละกำลังเลื่อนอ่านคอมเมนต์มันมีเราก็ไม่อยากมาพูดดราม่าวันนี้เราตั้งใจจะมาพูดว่าแบบ
กำลังเลื่อน อืม
มันเกินคาดที่น้องขึ้นประถมบันเทิงศิลป์
ค่ะ
แต่มันก็มีนิดหน่อยนะคะคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องบุคลิกของน้อง
อืมโอ้ย
อืม
ดราม่าเข้าข้ามไปก่อนพี่น้องคะ
ค่ะ
มาพูดเรื่องดีของน้องยูกิกันดีกว่าเออ
อืม
แล้วคนแฟนคลับแต่ละคนคือแบบอุ้ยอีหล่าคือสุดยอดแท้ ไม่ได้เห็นนานสวยขึ้นมากเออในการใส่ชุดนี้
ไม่ได้เห็นนานไม่เห็นใส่ชุดแบบนี้นาน
อืม คุณนะพี่น้องคะแชร์แต่ละแชร์
บ่ว่าจะเป็นกลุ่มบ้านฮักยูกงยูกินะคะแชร์ไปทุกกลุ่มเข้าไปเห็นหลายมาก
อืม อืม
เหมือนแม่ๆคิดถึงบรรยากาศที่น้องได้เวได้พวงมาลัยเป็นปึกเป็นหนาเวทีอะนะ
อืม แมน หมอลำอินเตอร์
เออ
ยูกิไหทองคำอลังการงานชุดเพชร สมคำล่ำลือ นี่ค่ะ
ใช่แล้วปฐมบันเทิงศิลป์ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเวทีที่แบบใครขึ้นไปเหยียบก็แบบ
โอ้โห
ราศีจับเบิดเป็นเวทีที่ มีมาบ่ว่าจักสิบสิบปีแล้วปฐมบันเทิงศิลป์นี่ก็เป็นคณะหมอลำที่มีเกียรติมากๆผู้ใดได้ขึ้นไป
ค่ะ อืม แมน
ค่ะ
ใครๆก็รู้จักเนาะเนี่ย ปฐมบันเทิงศิลป์เนี่ย เออ เนี่ยเขารู้จักเลยว่า ยังไงยังไง
เออ ตอนแรกก็ตกใจว่าเอ้ยยูกิขึ้นประถมครั้งแรก
อืม
เออไปรับเชิญหรือเปล่า
อ่า
พอไปเบิ่งกับแบบนี่แหละอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นจ้างมา
ค่ะ โอ้โห
ก็ ถือว่าเป็นบุญตานะคะเป็นบุญตาของเราคือกันที่บ่ได้เห็นน้องยูกิใส่แบบนี้โดนมาก
อืม แมน สวยสะกดตา
โอ้ยแต่สวยจริง
เออ ยิ่งออกลีลาไล่ลำ ออกสีหน้ามองนี่เป็นรูปที่น้องเอาลง
ดูชุดนี้รูปนี้
อุ้ยสวยแฮงพี่น้องคะ
สวย อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคือสวยสวยแบบสวยจริงๆบ่ได้อวยไปไหนเด้แต่ว่างามอีหลีอันนี้ก็
บ่ได้แบบสิอวยแบบเวอร์วังเด้ แมน
ยอมรับว่ามักน้องใส่ชุดเพชรคือกัน
อืม
เออ
โอ้โห
เนี่ยตอนจะขึ้นลิฟต์ค่ะพี่น้องเบื้องหลัง
อันนี้ พี่น้องก็อาจจะเห็นแล้วเนาะ
เออ
ถึงแบบ เนี่ย พี่น้องคะ
และการเป็นศิลปินแล้วขึ้นลิฟต์แบบบนคณะหมอลำน่ะเป็นอะไรที่สง่ามากเลยนะ
อืม คุณนะ
เออ
โอ
มง้กุฎเพชรของน้องพี่น้องเบิ่งมันบักใหญ่หนึ่งแบบ
ออนซอนเนาะ
คือ ออนซ่อนแล้วก็แบบดูดีอีหลี ค่ะพี่น้อง
โอ้โห คุณนะ พี่น้องลองไปเบิ่งในคลิปเต็มก็ได้พี่น้องคะอืม
ไปหาเบิ่งในคลิปค่ะแล้วก็หาเบิ่งนำแอนกลุ่มบ้านฮักยูกินั่นแหละเพิ่นพากันแชร์ลงไปเยอะแยะมากมาย
ค่ะ เนี่ย มีแต่คนบอกว่า
เออ
โอ้โห สวยจึ้งเบิ่งแต่พี่น้องคะ
จึ้งจริงไม่ใช่พูดเล่นจึ้งจริง
อืม
ชุดแดงนำมั้ง
อืม
เพราะสีแดง
ใช่มันก็เลยแบบให้ดูเป็นสง่าเออ
ชุดสีแดงมันเลยดูนางพญา เออแล้วการแต่งตัวแล้วกับน้องเป็นสาวขืนนำ
โอ้ย
ค่ะ นี่
นี่พี่น้องคะ
อันนี้คือจังหวะที่ขึ้นมา
โอ้ย
คันอยู่หน้าเวทีข่อยว่าข่อยตาค้างแน่นอน
ค่ะ คุณนะ
พุ่นพี่น้องปันลอยขึ้นมาเอาโลด
เออ
นี่แหละ
อืมสวยมาก
มื้อนี้ก็มาเว้าถึงเรื่องราวของน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำนะคะที่ขึ้น
ค่ะ
ปฐมบันเทิงศิลป์ครั้งแรกด้วยลุคชุดแดงที่สง่างามมากๆและกระแสก็คือดีมากๆ
อืม ค่ะ
เออ
เลิศชอบจบ
เลิศค่ะ
ต้องดูต้องมาทาเบิ่งอีกครั้งหนาเนาะน้องจะได้ใส่ชุด
แมนค่ะว่าสิน้อง ชุดเพชรอีกครั้งเมื่อไหร่
อืม ค่ะเนาะ
เออค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องมีราวพี่น้องแจกพี่น้องเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อน